เพื่อนช่างหลายคนก็คงจะเจอปัญหา แบบนี้ใช่ไหมครับ คือเราไม่ได้แกะเฟรมตัวนี้ออกนะครับ ก็เลยทำให้ถอดไอ้ ขั้วต่อสายไฟไม่ได้นะครับ เวลาขูดปะเก็นทีต้องปวดมือนะครับถ้า มันออกง่ายก็ยังว่าครับ แต่บางตัวมันก็ออกยากอย่างนี้ครับ ถ้ามันออกง่ายๆนี่ครับ ตรงที่มันออกง่ายๆก็ ใช้เวลาไม่นานสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ปวดมืออยู่นะครับ ทั้งถือทั้ง งัดด้วย วันนี้ผมมีวิธีมานำเสนอนะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็ไปหา เก้าอี้นะครับทำเป็นโต๊ะขึ้นมาเลยผมทำขึ้นมาแบบพิเศษนะครับ ไว้เฉพาะงานนี้แบบพิเศษเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่า ความสูงเท่าไหร่มันถึงจะได้ขนาดพอเหมาะขนาดนี้นะครับ เนี่ยครับวางเข้าไปเลยนะครับนี่ แล้วก็ขยับเข้าไปอีกหน่อยนึงได้ครับให้มันติดตัวไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ดูนะครับจากพื้นขึ้นมาเลยนะครับ เท่าไหร่เนี่ย ความสูงระดับนี้ 35.8 นะครับ 35.8 ก็ 36 ก็ได้ครับ ก็ถือว่าพอดีนะครับ 36 ก็ได้เนี่ย แบบนี้มันจะสะดวก ง่ายเลยนะครับเนี่ย เราก็มือแค่ประคองไว้ครับ ถ้าตัวมันแกะง่ายๆก็ไม่เป็นปัญหาหรอกครับแต่ถ้ามันแกะยากก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะปวดมือนะครับถ้าเราไม่เอารอง ไม่งั้นเราก็ ต้องถอดเฟรม ชุดนี้ออก แล้วเราก็ถอดขั้วแจ็คออกนะครับหรือว่า งัดเฟรมมันนี้ออกนะครับ แต่คืออันวิธีนี้ง่ายๆคือเราไม่ต้องถอดอะไรเลยนะครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเปลี่ยนอะไรนะครับ นี่ครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อย